เก็บไผ่เงินให้เด็กๆก่อนค่ะ รู้สึกว่า ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าเด็กๆทะเลาะกัน หรือเขาจะเครียดเนาะ เพราะว่าเขาอยู่แต่ในกรงนะคะ เขาคงจะเครียดเนาะ แล้วเขาก็ทะเลาะกันเนี่ยค่ะ แม่ก็เลยจะเก็บอันเนี้ยไผ่เงินไปให้เขากินกัน นี้คุณยายหมอส่งมาให้ตั้งนู้นตั้งแต่หน้าฝนนั่นนะคะ ก็ยังรดน้ำไว้อยู่นะคะ ต้องขอบพระคุณคุณยายหมอด้วยนะคะ นั่นนะคะ เสียงทะเลาะกันละ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ เห็นไหม เนี่ย เตรียมไว้เอาไปให้เด็กๆก่อน <laughs> entertain ทุกอย่างเลย ตัวเองยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ ตั้งแต่เลิกโรงเรียนมามันค่ำใช่ไหมคะ หน้าหนาวมันมืดเร็ว ก็มาเคลียร์กระบะทรายมาเห็นเขาทะเลาะกัน คงจะเครียด เดี๋ยวเอาไปให้ กรงข้างบ้านสองแล้วก็หน้าบ้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ไม่ต้องแย่งกันมันเยอะอยู่ กินไม่หมดหรอก กินลูกกินกิน เออ กินกินกิน เดี๋ยวเอาไปให้ ข้างบ้านก่อนค่ะ กินลูกกินกินไอ้กรงข้างบ้านค่ะ กินลูกกิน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  กินเร็ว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  กินกันกินกันกินกัน อ่ะนี่กรงของชบาอ่ะชบามากินแล้วลูกเร็วชบาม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 ากินแล้วลูกเร็วกิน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  กินลูกกินกินกินเสือน้อยกินแล้วลูกกิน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  นอนได้แล้ว กลางวันไม่ยอมนอนเห็นไหม ฟู ฟูมานอนอะไรตรงนี้ฮะ โอ้เดินมาแล้วเดินมาแล้วจะไปไหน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 ฮะเดี๋ยวเอานมให้กินนะเดี๋ยวเอานมให้กินกินนมไหม กินนมไหมนมแมวเลียไหมเดี๋ยวเอาให้กินเดี๋ยว เอาให้กินนะ นอนลงนอนลงนอนลง เออนอนลงจะไปไหน ไหนไหนนอนลงก่อนเอ้แม่ดูดิแม่ดูดิ ไปนอนที่ตัวเองกรงตัวเองฮะ โอ้พี่ขาวพี่ขาวไปไหนมาครับ ลองละลองหิวอาหารแล้วโอ้โหเก่งมากเลย ลองเรียกแม่เอาอาหารมาให้โอ้โหเก่งเก่งเก่งเดี๋ยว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  กินเก่งกินเก่งนี่กินอาหาร กินยาเข้าไปแล้ว กินอาหาร เดี๋ยวก็เทให้อีกซองหมดซองเลยทีนี้ รอให้กินยากัน <laughs> ทำไมเขากินเก่งมากเลยนะคะแม่ไฝนะคะ หลังจากไปหาหมอมานี่ โอ้กินเยอะกินมากขึ้นเยอะ น้ำใสโอ้โหนั่งแต่งตัวนะ โอ้น้ำใสนั่งแต่งตัวนะลูก โอ้ดำนั่งอาบแดดแต่งตัวนะคะแม่ดำนะคะ ตื่นกันแล้วนะ ตื่นกันแล้วรอกินข้าวใช่ไหม ข้าว โอ้โหเลยนี่นี่ อุ่นไหมเมื่อคืนอุ่นไหม โอ้ยรอกินข้าวเดี๋ยวแม่เอาอาหารให้กิน ใครบ้างใครบ้างอืม ใครอยู่ชั้นใครอยู่ชั้น โซดาอยู่ชั้น ใครกวนใครกวน กวนกันทำไมฮะ เดี๋ยวให้อาหารก่อนนะ พี่เสือ พี่เสือครับ พี่เสือ เอาอันนี้มาปิด เอานี้มาปิดให้ มาปิดตรงเหล็กเหล็กที่มันบาง มาปิดให้ ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านให้ซื้อไว้นานละ ก็ไปซ่อมหลายจุดแล้ว เนาะ ไอ้เจอรี่โอ้โหเจอรี่หล่อมากครับ เจอรี่ครับดูเขียนขอบตาโอ้โห หล่อจังเลยครับ พี่เสือก็หล่อครับโอ้โหมาดเข้มมากนะพี่เสือนะ ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ เดี๋ยวแม่นุกก็พูดต่อนะคะทำคลิปเสียงที่โรงเรียนดูนะคะดูนอนแบบว่าในตะกร้านอนนอนแออัดกันเลยนะคะ อาจารย์เอ๋สายทานนะคะ อากาศเย็นใช่ไหมอากาศเย็นนอนเบียดกันอืมพอพอแม่มาถ่ายคลิปก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะก็ตื่น ตื่นค่ะตื่น แม่เข้ามาไม่ได้เข้าไปนะคะอันนี้ถ่ายคลิปอยู่ข้างนอกนะคะ ถ่ายเข้าไปจากข้างนอกดูที่ พอพอแม่มา ถ่ายคลิปคุยเรื่องอะไรก็ ตื่นเอามาค้ามมาค้าม ตื่นขึ้นมาวุ่นวายนะคะดู ก็อยากให้ถึงสิ้นปีไวๆนะคะเพราะว่า อยากมีวันหยุดหลายวันอยู่กับเด็กๆนะคะอยู่กับเด็กๆทุกวันนี้ออกจากบ้านมาทำงานนี่ เป็นห่วงเด็กๆมากนะคะถึงเขาจะอยู่ในกรงก็ยังห่วงห่วง อ่าพวกที่อยู่หน้าบ้านด้วยนะคะ เป็นทุกข์แล้วหนึ่ง คนเราเกิดมา ไม่ทุกข์เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะ ยิ่งได้ไปเห็นหมาจร ยิ่งไปได้เห็นหมาแม่ลูกอ่อน ยิ่งไปกันใหญ่นะคะ สมองหนูใกล้จะระเบิดแล้วนะคะ ก็ ก็ไม่รู้บางทีไม่รู้จะ ไม่รู้จะทำยังไงให้ใจมันนิ่งนะคะ อะไรที่เราไม่อยากเห็น เราก็เห็นอย่างเงี้ยค่ะ เรายิ่งไปให้อาหารหมาแมวจร เรายิ่งเห็นอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเนาะ มันก็บอบบางนะ จิตใจคนเรา มันมีเรื่องหลายเรื่องต่างคนต่างมีนะคะ เรื่องไม่เหมือนกันนะคะ การทำคลิปก็เหมือนกัน การทำช่องก็เหมือนกันนะคะ ถ้าขาดกำลังใจนะคะ เออ เราทำช่องเกี่ยวกับหมาแมวจร ถ้าขาดกำลังใจก็จบข่าวเลย สำหรับคลิปนี้ หนูก็ขอตัวทำงานก่อนนะคะ ฝากชมโฆษณาให้เด็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ